ลายเดือนมีนาคมที่ผ่านมาค่ะคณะรัฐมนตรีเห็นชอบโครงการโคแสนล้านภายใต้กรอบวงเงิน 5,000 ล้านบาทนะคะนอกจากโครงการแล้วค่ะบางส่วนยังมองว่าภาครัฐควรที่จะไปพัฒนาส่งเสริมด้านการตลาดสู้กับปัญหาเนื้อเถื่อนรวมถึงราคาเนื้อโคที่ตกต่ำขณะที่ภาคเอกชนเตรียมจัดมหกรรมส่งเสริมการบริโภคเนื้อไทยเพื่อกระตุ้นการตลาดภายในประเทศค่ะ ภาคเอกชนร่วมกับสมาคมธุรกิจการค้าสมาคมพันธุ์โคเนื้อไทยประชุมเตรียมความพร้อมจัดงานมหกรรมส่งเสริมการบริโภคเนื้อโคไทยที่ผลิตจากเกษตรกรผู้เลี้ยงโคเนื้อไทยภายใต้แนวคิดกูคนไทยกูกินเนื้อไทยที่จะมีขึ้นระหว่างวันที่ 1 ถึง 3 มิถุนายนนี้ โดยได้รับความร่วมมือใช้สถานที่ลานราชสีมากิโลเมตรที่ 21 ถนนธนรัตน์ตำบลหมูศรีอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาเป็นที่จัดงานค่ะ การจัดงานครั้งนี้เป็นการระดมความร่วมมือจากหลายภาคส่วนเพื่อกระตุ้นให้เกิดกระแสหันมานิยมบริโภคเนื้อโคคุณภาพจากเกษตรกรไทยเป็นการส่งเสริมด้านการตลาดภายในประเทศให้เนื้อไทยสามารถแข่งขันกับเนื้อที่นำเข้าจากต่างประเทศได้หลังสถานการณ์การเลี้ยงโคในประเทศกำลังประสบปัญหาจากการนำเข้าเนื้อเถื่อน ขณะที่ประเทศไทยไม่สามารถส่งออกโคเนื้อไปยังประเทศจีนส่วนการส่งออกไปเวียดนามก็มีข้อจำกัดค่ะเพราะว่ามีมาตรการเข้มงวดหลังจากพบการใช้สารเร่งเนื้อแดงในโคขุนส่งผลให้ราคาโคเนื้อในประเทศตกต่ำในช่วง 2 ปีที่ผ่านมา ด้านเลขาสมาคมธุรกิจการค้าสมาพันธ์โคเนื้อไทยเปิดเผยว่าทางรอดของเกษตรกรผู้เลี้ยงโคเนื้อของไทยนอกจากการพัฒนาเรื่องพันธุกรรมเพื่อให้มีสายพันธุ์โคเนื้อที่เหมาะสมกับการเลี้ยงและให้เนื้อคุณภาพมีรสชาติอร่อยแล้ว การสร้างตลาดในประเทศให้มั่นคงให้ประชาชนรู้จักเนื้อไทยรวมถึงแหล่งที่มาและหันมาบริโภคเนื้อไทยก็มีความสำคัญเหมือนกัน
เพราะว่าในงานเราก็พยายามที่จะให้เขาจับคู่แมทชิ่งอยากให้เขามาเจอผู้ซื้อผู้บริโภคผู้ขายมาเจอกันนะครับเพื่อที่จะสร้างโอกาสให้กับเกษตรกร ผู้เลี้ยงโคเนื้อไทยนะครับแล้วก็เราก็มั่นใจว่าถ้าได้รับการสนับสนุนอย่างนี้เนี่ย โคเนื้อก็จะมีราคาสูงขึ้นในลำดับต่อไปก็คิดว่ามันน่าจะเป็นอาชีพและเป็นอุตสาหกรรมที่สร้างเศรษฐกิจให้กับประเทศต่อไปครับ
นอกจากความพยายามของภาคเอกชนที่จะส่งเสริมขยายตลาดโคเนื้อแล้วค่ะปลายเดือนมีนาคมที่ผ่านมาคณะรัฐมนตรีเห็นชอบในหลักการโครงการโคแสนล้านภายใต้กรอบวงเงิน 5,000 ล้านบาทให้สินเชื่อแก่ประชาชนเพื่อประกอบอาชีพเลี้ยงโคผ่านกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองจำนวน 100,000 ครัวเรือนครัวเรือนละ 50,000 บาท แต่ว่าโครงการนี้ตามมาด้วยกระแสวิพากษ์วิจารณ์เป็นวงกว้างนะคะบางส่วนมองว่ารัฐต้องแก้ปัญหาด้านการตลาดและการส่งออกอย่างเร่งด่วนเพราะปัจจุบันประเทศไทยมีโคเนื้อกว่า 9,800,000 ตัวและมีเกษตรกรกว่า 1,400,000 ราย แม้ว่าทุกรัฐบาลให้ความสำคัญกับการอนุมัติงบประมาณทำโครงการสนับสนุนการเลี้ยงโคเนื้อมาโดยตลอดแต่ปัจจุบันราคาเนื้อโคตกต่ำและยังมีการลักลอบนำเข้าโคเถื่อนตามแนวชายแดนค่ะ
สรุปไม่ยังไม่มีอบต.